สตีวี่เป็นหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ที่มีความสูงอยู่ที่ 4 ฟุต 7 นิ้ว หรือประมาณ 140 เซนติเมตร เคลื่อนที่ด้วยล้อขนาดเล็ก 2 ล้อ หมุนตัวได้ 360 องศา มีแขนสองข้างคล้ายกับมนุษย์ และมีหน้าจอสำหรับแสดงสีหน้าของหุ่นยนต์ ความพิเศษของเจ้าสตีวี่นอกจากจะคอยดูแลความปลอดภัยแล้ว ยังคอยดูแลในเรื่องจิตใจ ช่วยคลายเหงาแก่ผู้สูงวัยด้วยบทสนทนาที่เป็นเพื่อนเล่นยามว่าง และมีมุกตลกสอดแทรกอีกด้วย
Speak louder, Stevie. That's better.
หุ่นยนต์สตีวี่ที่เห็นนี้เป็นรุ่นที่ 2 ซึ่งได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมมาจากรุ่นแรก โดยให้หุ่นยนต์สามารถแสดงออกทางสีหน้าได้ เพื่อเพิ่มปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ในขณะเดียวกัน มันยังมาพร้อมกับระบบนำทางอัตโนมัติ และระบบสั่งการด้วยเสียง พร้อมพูดคุยตอบโต้กับมนุษย์ได้ นอกจากนี้สตีวี่ยังสามารถอ่านภาษากายของมนุษย์ได้อีกด้วย ยกตัวอย่างคือ หากคุณบอกหุ่นยนต์สตีวี่ว่าคุณป่วย หน้าจอของหุ่นยนต์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีหน้าเศร้าทันที และมันจะตอบโต้กลับมาว่า ผมเสียใจที่ได้ยินแบบนั้น ในการดูแลผู้สูงอายุสตีวี่จะได้รับการติดตั้งโปรแกรมให้จดจำคำสั่ง เช่น ช่วยด้วย ซึ่งหลังจากที่ผู้สูงอายุร้องขอความช่วยเหลือ เจ้าหุ่นยนต์สตีวี่ก็จะทำการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ทันที จุดเริ่มต้นของหุ่นยนต์สตีวี่เริ่มต้นที่วิทยาลัยทรินิตี้ดับลินในประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งทีมนักพัฒนาและหุ่นยนต์สตีวี่ได้ใช้เวลาอยู่ที่ชุมชนเกษียณอายุทหารนอร์วูดทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีเตียงถึง 300 เตียง เพื่อให้ทีมนักพัฒนาเข้าใจความต้องการของกลุ่มผู้สูงอายุมากขึ้น รวมทั้งเพื่อเป็นการทดลองฝึกระบบ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ของหุ่นยนต์สตีวี่ในสถานการณ์จริง ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเข้าได้กับทุกคนค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียว สำหรับต้นทุนต่อตัวในการผลิตหุ่นยนต์สตีวี่นี้จะอยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 ยูโร หรือประมาณ 730,000 บาท ถึง 1,100,000 บาท ทั้งนี้ทีมพัฒนาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ได้ต้องการนำหุ่นยนต์มาแทนที่แรงงานคน ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้ว แต่พัฒนาหุ่นยนต์นี้ขึ้น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แก่ทั้งตัวผู้สูงอายุ และผู้ดูแลผู้สูงอายุนั่นเอง หุ่นยนต์สตีวี่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆ ที่จะมาช่วยดูแลผู้สูงอายุในบ้านของคุณ ยามที่คุณไม่อยู่ เรียกได้ว่าเป็นหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุครบครัน ทุกการดูแลในยุคดิจิทัล ทำให้ผู้สูงอายุได้รับความสะดวกมากขึ้น และใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เชื่อว่าจะสามารถตอบโจทย์ให้กับคนยุคใหม่ที่ต้องการดูแลผู้สูงอายุ แต่ไม่สามารถอยู่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง การมีหุ่นยนต์นี้มาช่วยดูแลก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีในการดูแลผู้สูงอายุได้อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ในยุคปัจจุบันนวัตกรรมหุ่นยนต์ได้เข้ามามีบทบาทช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้สูงอายุมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งการนำหุ่นยนต์เข้ามาทำหน้าที่นี้ สามารถดูแลผู้สูงอายุได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้น
I say to the right eye, between you and me, something smells.